มันไม่แน่นอนหรอก วันนี้ล้ม พรุ่งนี้ก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พระบูชาหลวงพ่อเงินครับ ไม้ขนุนเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ พุทธศิลป์งดงามครับ แกะได้ปาณีตบรรจงศิลป์เลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หลังยันครับ สวยๆคมๆเลยครับ สามร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสีเหลืองๆเลยครับ แก่ทองครับ สุกปังครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ น่าจะเป็นพิมพ์วันทาครับ เนื้อผงเก่าเก่ามันๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงพิมพ์ปั้นครับเนื้อแห้งๆเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน ลงรักปิดทองครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับคราบน้ำทองเหลืองๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณ พิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สิบครับเป็นพระศิวลีครับ พระศิวลีหล่อโบราณเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สามร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ เช่าสององค์ห้าร้อยบาทครับจัดไปครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดครับ เนื้อมันๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่ทองครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ สีทองเหลืองอลามครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญยันดวงครับน่าจะเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับ เหรียญตรัสรู้ครับ เลี่ยมกรอบเก่าพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มมันมันเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับเนื้อผงครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เลี่ยมกรอบสีครับ สวยสวยคมคมเลยครับ หล่อโบราณแปะยิ้มครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับน่าจะเป็นปิดตาครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระรอดครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ พระรอดมหาวันครับ จังหวัดลำพูนครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อแก่ทองครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนุ่มนุ่มนวลนวลเนียนเนียนเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สีฟ้าสีขาวครับ เนื้อนวลนวล แก่งแก่งแน่นแน่น หนึกหนึกเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ลักออกแดงๆเลยครับมันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วครับ ตะกั่วรองพิมพ์ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มครับ หล่อโบราณหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองครับ ถือไม้เท้าครับ ถือตาลปัตรครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ นั่งฐานบัวครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ หลวงพ่อโสธรครับ วัดโสธรวรารามครับวรวิหารครับ ฉะเชิงเทราครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเหลืองๆเลยครับ สีทองทองเลยครับ เนื้อมันมัน รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดป่ามะไฟครับท่ามะไฟครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระปิดตาครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ หลังยันครับน่าจะเป็นภาษาจีนครับ ปิดตาห้าเหลี่ยมครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระร่วงเนื้อพายเงินครับหลังรางปืนครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณครับ ท่ากระดานน้อยครับเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อชินเงินเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินครับ สวยๆคมๆเลยครับ มาชุดใหม่ๆสวยๆเลยครับสามร้อยบาททุกองค์ครับ เช่าสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหูยานลพบุรีครับ เนื้อชินครับ หลังลายผ้าครับ ออกเนื้อชินเงินครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับแตกลายงาเลยครับเก่าไม่เก่าครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับชุดพิเศษครับ ฝากมาแบ่งปันครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นปางลีลาครับเม็ดขนุนครับ เนื้อมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ ปางลีลาเม็ดขนุนครับ กำแพงเพชรครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญพระครูวิ วิริยะกิติครับ โต๊ะน่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ ที่ระลึกอายุแปดสิบสองปีครับ หลังอักขระเลขยันต์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญพระประจำวันครับ วันจันทร์ครับ หลังยันห้าครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระชัยวัฒน์ครับ หล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นเหรียญพระครูสิทธิสารคุณครับ หลวงพ่อจาดครับ เหรียญห่วงเชื่อมหลังปิดตาครับ สวยๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ บางบางเบาเบายามเช้าเช้าครับ ขอบคุณครับ